สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะอ้อยที่เราเพาะไว้นะมันมีรากแล้วนะครับ นะ อาจจะอยู่ที่2 อาทิตย์ก็คือตัดอ้อยเป็นข้อๆนะครับ มันจะมีตาอยู่ข้างๆนะฮะ โดยเฉพาะอ้อยที่ นะ เป็นต้นอ้อย 5-6 เดือน นะครับ เราก็จะเอามาปลูกลงดิน นะครับถอนมาก็จะมีรากนะไม่ต้องกลัวมันตายครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เราก็จะขุดหลุมนะ จะลองก้นหลุมก็ได้ไม่ลองก็ได้นะครับนะลองดูนะครับ นะ ก็จะใช้จอบ หลุมนะซึ่งเรามีต้นอ้อยอยู่แล้วนะฮะ แซมไว้นะฮะ ดินนี่ก็จะดินร่วนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องลึกมากก็ได้ครับเอาแบบสบายๆนะเราปลูกไว้ นะกินน้ำอ้อยนะครับ แล้วก็ นะ ถ่ายใกล้ๆได้นะครับถ่ายใกล้ๆนะครับนะแล้วก็ นะไม่ต้องฝังลึก นะครับ นะ แล้วเราก็เอาดินกลบถ้าดินมันร่วนอยู่แล้ว หาดินที่มี เศษใบไม้นะเขาเรียกว่ามีฮิวมัสหรืออะไรนะมากบ แล้วก็ทับๆเอาไว้นะครับ นะ เสร็จแล้ว นะเราจะรดน้ำก็ได้ นะทีหลัง นะหรือไม่รดน้ำ นะรอฝนตกก็ได้นะเราก็เห็นว่าอากาศวันนี้มันครึ้มๆนะแล้วก็เอาดินกบลงไป นะครับ ตอนนี้ เราปลูกห่าง ห่างได้ก็ดีนะครับเมตรครึ่ง เวลาใบมันมาจะได้เวลาที่เรามาแกะกาบมันนะครับเพราะว่า อ้อยคั้นน้ำเนี่ย เราพยายามที่จะแกะกาบนะ เพราะลำมันข้างๆจะสวย นะ จะไม่เป็นเชื้อรา นะ มีความสวยงามอ่ะเสร็จแล้วเรามาดูครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว นะ เดือนหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ นะก็จะโตขนาดนี้ นะครับ ถ้ามีกาบตรงนี้เราก็ลอกออก นะมันไม่ตายไม่ต้องกลัว นะครับหญ้าข้างๆนะเราอาศัยปลูกเอง กินเองแล้วก็ถอนออกนะครับถอนหญ้าออก นะครับ นะ ต้นอ้อยเราก็ นะ จะได้ นะ แข็งแรง นะปราศจากเชื้อรา นะครับถ้ามันเอียง เราก็หาไม้มาเสียบนะกันเอาไว้ นะครับเดี๋ยวเรา จะให้ดูนะครับว่าถ้าต้นไหนเอียงเราอยากให้มันตรง นะเล็กๆนะตอนนี้มันยังเล็กๆอยู่นะ เราก็เสียบอย่างนี้เลย ทำให้มันตรงซะ นะ ให้มันตรง กาบมันแล้วก็เอาออก ต้นหญ้าข้างๆเราก็ถอนไป นี่ก็ไม่ได้ถอน2 อาทิตย์ละ ข้างๆนี่ก็เรายังปลูกอะไรแซมนะเวลาขุดแล้วก็ไม่ให้เสีย ดินเปล่าๆก็มีพริกอะไรมาปลูกเอาไว้เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ต้นมันยังไม่โตมันยังไม่บังแดดพวกพริก นะพริกก็มีโอกาสได้กินเห็นไหมครับมีเม็ดแล้วพริก นะครับ นะ แล้วก็ต้นไม้อย่างอื่นแล้วก็มาปลูกเอาไว้ นะอาจจะมีมะละกอ นะ มะละกอก็ยังเล็กๆนะ ก็มาปลูกไว้ นะไม่เป็นอะไรนะครับไม่เป็นอะไร นะไม่ต้องกลัวว่ามันจะแย่งพื้นที่อ้อย นะ เพราะว่าจะเก็บกินไม่นานนะพอมันโต นะแข่งกันมันจะได้สูงสูง ลำยาวๆนะครับดูตรงนี้นะครับ กาบตรงนี้เราจะลอกออกมันจะเริ่มเห็นข้อนะครับ ข้อมันนะครับนะ ข้ออ้อยนะครับ นะ มันก็จะขาวแล้วเดี๋ยวมันจะสูงขึ้น นะแล้วก็ไม่เป็นเชื้อรา นะนี่ก็เป็นอ้อยที่ อยู่ประมาณสัก2 เดือนละ นะ ซึ่งเราอาจจะเห็นมัน ต้นไม่ค่อยเท่ากัน ตรงนี้ก็อาจจะมีพริกนะตรงนี้ก็มี นะแล้วก็ลอกกาบออก นะมัน ถ้ามีเยอะเราก็อาจจะต้องทำทุกวัน นะครับอันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสัก1 งาน ครับ แล้วก็ปลูกยังไม่หมดหรอก นะ อยู่ริมน้ำ มีคลองส่งน้ำตรงนี้ นะแล้วก็ปลูกถ้าฝนไม่ตกเราก็ วิทน้ำขึ้นมาครับตักน้ำขึ้นมาก็ได้ นะแล้วก็ลอกกาบออก นะ มีต้นต่อไปด้านนี้นะครับ นะ มันก็จะเริ่มโตขึ้นนะ ไม่ต้องกลัวว่าแตกมากแตกน้อยเดี๋ยวมันก็แตกครับ นะมันก็แตกหน่อเพิ่มขึ้นมา อย่ารีบอย่ารีบ นะเห็นไหมครับนะ มีทั้งพริกด้วยนะพอเราขุดหลุมแล้วก็ถือโอกาส นะคุณจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้ครับ แต่นี่มันก็ออกลูกแล้ว นะเล็กๆน้อยๆ นะปลูกเสริมความรู้นะปลูก ให้เกิดความรู้ขึ้นมานะว่า การเกษตรยากไหม แต่ปลูกอ้อยอ้อยเป็นพวกที่ ทนแล้งต้องการแดดเยอะ เพราะ อ้อยก็จะขึ้นง่ายถึงไม่มีน้ำก็ขึ้นได้ นะครับทน ขยายพันธุ์ได้ง่าย นะครับเนี่ยอ้อยเป็นอ้อยรุ่นนี้ก็นะเอาบางคนอยากถามชื่อแล้วล่ะ อ้อยเป็นอ้อยพันธุ์นี้เป็นอ้อยสิงคโปร์ แต่เนื่องจากว่ายังไม่สามารถให้ดู รูปแบบของป้องได้ที่ปลูกไปนะครับ นะ เพราะฉะนั้น จริงๆตาแล้วมันจะแหลมๆนะเราไปดูใน YouTube ได้ มีหลายเจ้าที่เขาทำไว้ ก็ถอนหญ้า อันนี้2 อาทิตย์ละไม่ได้มาถอน ก็อาจจะรกหน่อย แล้วก็ ใกล้ๆโคนต้นเนื่องจากมันเป็นที่โล่งๆนะไม่ค่อยมีหญ้าอย่างอื่นแล้วก็เอา อย่างอื่นมาแซมก็ได้นะต้นไม้อย่างอื่น นี่ก็มีพริก มาดูนะครับลอกกาบออกมาเห็นไหมครับ ข้างล่างก็จะ สะอาดแล้วมันก็จะยืดฟูขึ้น ต้องลอกกาบไม่แล้วมันจะเป็นเชื้อรานะครับ นี่ต้นจะ ราขาวๆไม่ต้องกลัวมันหักครับ ถ้าผ่านไปแล้ว ต้น 2-3 เดือนฮะ นี่ก็จะอยู่ที่ ประมาณเดือนกว่าแล้วนะต่อไปก็จะแตกเร็วมาก ขยายเอง นะเพราะมันเป็นพืชทนแล้งพอได้แล้ง ได้น้ำมันก็จะโตเร็ว นะ แต่ต้องการแดดเยอะนะครับต้นอ้อย ต้องการแดด ตรงนี้ จะเห็นต่อไปนะครับ ก็จะมี ก็เป็นกาบ เราจะลอกมาแล้วเราก็ดึง มีต้นหญ้าอย่างอื่นขึ้นเราก็ถอนทิ้งไป อะไรที่เราอยากเก็บ เราไม่ต้องถอน นะครับ เห็นไหมครับพริกตรงนี้ครับ นะ มันอยู่ใกล้ๆนะไม่ได้หมายว่าพริกก็จะไม่ออกครับ นะ ขึ้นกับเรา เนี่ยก็อาจจะล้ม เราก็หาดินกลบให้มันหน่อย พริกล้มแหละนะ ตรงนี้เป็นดินท้องนานะครับ แต่เป็นเนินขึ้นมา นี่เป็นกาบ แล้วก็ดึงออกไป เดี๋ยวมันจะค่อยโตขึ้น ดูต้นต่อไปครับ เดี๋ยวจะมีต้นใหญ่กว่านี้บ้าง บางทีอาจจะลงไม่พร้อมกัน นี่เป็นจอมปลวกนะครับเป็นปลวก ดินก็ค่อนข้างดีแล้ว แกะกาบออกไปครับ ต้องระวังนิดนึง อาจจะมีการบาดได้ ลองดูนะครับถ้าเราอยากปลูก นะครับ แล้วก็ ไปถ้ามันเอียงๆหน่อยเราก็หาอะไรพยุงไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะค่อยๆแตกขึ้นมา กาบแล้วก็เอาออก ข้างๆนี้เราก็ยังมี ตะไคร้ ปลูกไว้นะครับ มันก็ขึ้นของไปเรื่อย ดีกว่าให้หญ้าอย่างอื่นขึ้น นะครับ นี่ก็มีพริกเหมือนกันเห็นไหมครับนะปลูกใกล้ๆก็ได้ เอาแบบสบายๆสไตล์ชาวบ้าน นะครับ มีที่ค่อยๆนะค่อยๆสะสม เอาไว้ทีละนิดทีละหน่อย ปลูกต้นมงต้นไม้ ลอกกาบออกมาเห็นไหมครับพอลากแล้วมดก็จะอยู่ไม่ได้ ถ้าเราไม่ลอกมดก็มา ทั้งคืน กาบนี่เริ่ม ก็เริ่มเห็นข้อแล้วครับ เริ่มเห็นปล้องอ้อยแล้ว เริ่มเห็นปล้องอ้อย นะเราปลูกไว้เท่าไหร่เราก็ค่อยๆอันนี้ต้นสมุนไพรนะครับ เห็นดอกขาวๆนี่นะครับ เขาเรียกว่าหญ้าหนวดแมว นะกินไว้ขับปัสสาวะ นะ โอ้ หนวดแมวหายไปแล้ว นะเป็นหญ้าหนวดแมวนะครับ นะก็ปลูกเอาไว้ เอาไว้ชง แก้ ปัสสาวะขัดนะครับ เรียกว่าขัดเบานะต้นหญ้าหนวดแมว เป็นหญ้าแน่นอน ลอกกาบออกนะครับ ตรงนี้ก็ลอกกาบออกตอนนี้เริ่มเห็นปล้องแล้วนะครับนะ เห็นปล้องมาแล้วครับ ขึ้นมาจากเหนือดินแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมีการแตกกอเพิ่มเติม นะครับเดี๋ยวนะฮะ พอลอกออกมาเนี่ยเราจะเห็นปล้องอ้อย ถ้ามันมีมดมันก็จะหายไปมันไม่หมด อยู่ที่ลำต้น นะครับมันก็จะ สะอาด นี่ก็เหมือนกัน ไม่แล้วมันก็จะ ดำๆนะเห็นไหมครับ ต้องลอกออกนะวันนี้อาจจะมีปัญหานิดหน่อย น้ำอาจจะขัง จะว่ามัน มีปัญหานิดหน่อย ตัวนี้จะมีถอนทิ้งนะครับ แกนมันเน่าฮะ ต้องทำลายทิ้งเลย ต้องเอาไปเผา เป็นเชื้อรา แยกไว้ก่อนครับ ตรงนี้นะครับ เห็นป้องไหมนะครับ นะมันจะสะอาด เห็นนะครับ ถอนหญ้าไปด้วย ครับ เราก็จะเห็นนะครับนะวิธีการ นะปลูกอ้อย นะตอนนี้ได้ประมาณ50หลุม แล้วค่อยๆนะครับ จะได้น้ำอ้อยคั้นนะอ้อยที่นิ่มๆในการเคี้ยวนะอ้อยสิงคโปร์ ดูนะครับก็ฉีกออกมา มีต้นพริกอีก ข้างล่างนะ ลอกออกมาครับ ก็เริ่มเลยเห็นป้องแล้วครับมดก็จะอยู่ไม่ได้ น้ำก็จะไม่ขัง ตรงนี้ก็มีพริกอีกที่กำลังจะออก นะครับ พริกต้นนี้แดงด้วยนะครับนี่สุกแล้วนะ พริกที่ เล็กๆน้อยๆนะครับนะเราก็ ไว้รับประทานได้นะ ไม่มีสารเคมีแน่นอน นี่ก็จะใหญ่ เล็ก อ้อยจะบาง เห็นไหมครับมีมดนะครับถ้าเราไม่ลอกกาบ ใบกะเพราด้วยมันขึ้นเอง สมควรแก่เวลาที่เราเห็นว่าอ้อยที่เราปลูกไปใน 2-3 เดือน มันก็เริ่มให้ผลกับเราแล้วล่ะเริ่ม มีป้องมีอะไร นะครับ เราก็ต้องมาลอกกาบแบบนี้นะครับ นะ ถอนหญ้าด้วย อันนี้จะใหญ่หน่อยนิดนึงนะครับก็คงเป็น ช่วงสุดท้ายที่เห็นนะครับ นะก็ขอบคุณมากนะครับในการติดตามนะครับมันก็ลอกกาบออกมานะครับ โอเคครับเราก็จะเห็นว่า มันมีมดอยู่มันก็จะหลุดออกมา ทำรังไม่ได้ นะครับอ้อยเราก็จะได้โตไม่มีเชื้อรา เป็นอ้อยเคี้ยวที่มาคั้นน้ำก็ได้ นะครับ แค่นี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ